น้ำครับดูน้ำดูน้ำดูน้ำแรงมากนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยอะ น้ำเต็มทางนะครับ บางคันก็จอดไปไม่ได้นะครับ คือผมมองไม่เห็นทางเลยตอนเนี้ย เออ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ่อวันนี้เราจะมาดู วิธีการขับรถหน้าฝนที่ปลอดภัยกันนะฮะ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก แล้วก็ ดูเหมือนข้างนอกจะลมแรงด้วยนะครับ แล้วก็ดูท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดนะครับ เอ่ออันนี้ผมใช้ความเร็ว ประมาณหกสิบมานะครับ คือไม่ไม่ควรขับเร็วไปกว่านี้ หรือว่าไม่ควรอย่างเร็วก็ไม่คือไม่ควรจะแปดสิบนะครับ ก็ถ้าเกิดเร็วกว่าแปดสิบนี่คือยางมันจะไม่ค่อยรีดน้ำนะฮะ ก็คือเขาเรียกว่าเหินน้ำนะฮะ ก็ผมเปิดไฟอะไรบ้างอันนี้ผมเปิดไฟหน้านะครับ เปิดไฟหน้าแล้วก็มี ดูดูน้ำครับดูน้ำดูน้ำดูน้ำแรงมากนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ อ่าก็คือตอนนี้เปิดไฟหน้า เปิดตัดหมอกด้วยครับ ก็มีตัดหมอกหลังด้วยนะครับ ดวงไฟสีส้มๆเนี่ยคือเป็นไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ ส่วนในดวงติดกันนะก็จะเป็นไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ มันจะเปิด เอ่อที่จริงมันแยกเปิดกันได้นะครับ ก็คือเปิดด้านหน้าก่อน แล้วก็บิดอีกทีก็จะเป็นเปิดด้านหลังนะครับ สีเขียวอีกดวงก็จะเป็นไฟข้างหน้านะครับผม ตอนนี้คือน้ำแรงมาก น้ำเต็มทางนะครับ บางคันก็จอดไปไม่ได้นะครับ คือผมมองไม่เห็นทางเลยตอนเนี้ย เออ นะครับ ฝนนะครับ ถ้าไม่ดี หรือว่าใช้งานไม่ปกติต้องต้องตรวจ เช็คให้ดีนะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ย คือเปลี่ยนใหม่ก็ได้อันนึงก็ไม่ไม่ไม่กี่บาทนะครับ เอ่อปัดน้ำฝนสำคัญมากนะครับ อันนี้คือเบอร์แรงค่อนข้างจะแรงสุดนะครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือมันเป็นปัดออโต้นะ เออ คือเห็นไหมคือตอนนี้คือท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดนะครับ อ่า คือต้อง ค่อยๆขับแล้วก็ดูดูหลุมด้วยนะฮะ เราไม่รู้ว่าหลุมลึกหรือตื้นครับช่วงหน้าฝนเนี่ย อืมค่อยๆหย่อนหย่อนหลุมด้วย ครับ แล้วก็พยายามรักษาเลนตัวเองไว้นะครับ ดูอยู่ให้อยู่ในช่องเลนของเราไว้ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่บนเส้นเขาเรียกวงแหวนนะครับ ซึ่ง ซึ่งมันมีบางช่วงที่ก็ไม่ได้ตีเลนไว้นะฮะ ก็คือช่วงนี้ไม่ได้ตีเลนไว้ ทีนี้ บางคันก็ มองไม่เห็นนะครับ ว่าเลนตัวเองอยู่ตรงไหน งั้นก็เบาไว้ก่อนครับ เบาได้เบาครับ อย่าไป เร่งรีบ ณตอนนี้ครับ มันจะทำให้เราเสียเวลาถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมานะฮะ เนี่ยครับ ทุกคนช้าหมดนะครับ ไม่มีใครเร็วนะครับ ดูท้องฟ้านะฮะ คือไม่มีท่าทีว่าจะจะเบานะครับ ก็ ยังตกหนักต่อเนื่องนะครับ ถนนเต็มไปด้วยน้ำ แล้วก็ตอนนี้เราก็จอดกัน เพราะว่าคันหน้ามันจอดนะครับ ขยับทีละหน่อยทีละหน่อยครับ คิดว่าน่าจะมีการท่วมเกิดขึ้นแน่นอนครับ ถ้าตกประมาณนี้สักสามชั่วโมง หรือว่า สองชั่วโมงหนักๆนะครับ สองสามชั่วโมงหนักๆ น่าจะท่วมแน่นอน เพราะว่านี่แค่ครึ่งชั่วโมงนี่ก็เหมือนจะเต็มทางไปหมดละ มันอันตรายนะครับ จริงๆเลยดู คือน้ำน้ำเต็มทางครับ อันนี้คือถึงคุณจะมียางดีแค่ไหน รถดีแค่ไหนนะครับ มันมันก็ไม่ได้ช่วยนะครับ คือคือมันก็มีลิมิตในการทำงานของมันนะครับ ดูฝั่งตรงข้ามนะครับ คือเราก็ต้องเปิดไฟทุกคันนะครับ ครับ แล้วก็ให้ต่อต่อกันไปนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ พอดีนี้กล้องมันก็ติดอยู่ตรงข้างข้างหน้ารถนะครับ ข้าง ก็เดี๋ยวผมขับรถก่อนนะครับ